โดนลุมแล้ว โดนลุมแล้ว เรียกหมามีช่วยหน่อยดิ
มีค่ะช่วยด้วย
ว้ายโดนลุมเหรอ
โดนล ม
<laughs> โดนลุมเลยเหรอ
โดนลม
ครับไปไหน
วันนี้เขาจะไปไหน
ลาบางลีค่ะ
ลาบาริสค่ะตอนนี้นั่งรถกอล์ฟไปใช่ไหม
จ้าจะนั่งรถไฟ
อ๋อ
ถ้าอยู่ตรงกลางเลย ตอนที่นั่งเลยขับมอเตอร์ไซค์ก็ตรงนี้ครับ
ที่จอดมอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอลูก
คุณลุงพาคุณลุงขับรถพาเราเที่ยว
เอ้า ทางเที่ยว
ครับผม
เอ้า ไป ถึงแล้ว
ถึงแล้ว ยัง
ถึงรถไฟละ
ไปไหนมาครับ
เขาจะไปขึ้นไปดูชั้นบนครับ
อ๋อขึ้นเลยขึ้นไปดิ
คุณมาด้วยสิครับ
ต้องขึ้นไปด้วยเหรอ
อยากเป็นเด็กเลยครับ มันมีให้คอยดูแล
ต้องอยู่ในความดูแลเหรอลูก <laughs> ขึ้นไปดิ ขึ้นมาแล้ว เห็นอะไรมั่ง
สวยครับแต่คุณเปิดตรงนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
เขาเปิดตรงนั้นเหรอครับ
ถ้าไปตรงไหนครับ
เขาเปิดตรงนี้ครับพี่ หยุย เห็นได้ไหมครับ โอ้โหเป็นไงครับ อ๋อมีสนามฟุตบอลด้วยโอ้โหบรรยากาศเป็นไงลูก ชอบไหม
ยอด
ชอบทั้งนั้นแหละเราอ่ะ
ห้องพักเป็นไงมั่งลูกเตียงเป็นไงมั่ง
สบาย
สบายเหรอนุ่มไหม
อืม
นุ่มด้วยเหรอ มีหมอนกี่ใบ ไหนนับสิ
ห้าใบ
ห้าใบ ใบใหญ่สองใบ ใบกลางสองใบ ใบเล็กอีก
หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
เป็นห้าใบ
เป็นห้าใบ ไหนไปเปิดตู้เย็นดูซิมีน้ำอะไรอยู่มั่ง
เดี๋ยวบัต ตู้เย็น
ตู้เย็นอยู่ไหน
อยู่นี่ใช่ไหม
ครับ
ตู้เย็นก็เปิด น้ำส้มกับน้ำโค้กกับน้ำเปล่า
กินได้ไหม
อ๋อกินได้
กินได้เลย
กินได้หมดเลย
โอ้โห
นะทุกคนมาดูที่ห้องน้ำกัน
มาดูห้องน้ำกัน อ่ะห้องน้ำเป็นไงบ้าง
ห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ มีผ้าเช็ดตัวสองอันนะคะ
อ่าแบ่ง มีผ้าเช็ดตัว
แล้วอันนี้คือห้องอาบน้ำนะคะ
มีห้องอาบน้ำเป็นแบบไหนฝักบัว
มีฝักบัวไม่มีอ่างนะครับ
<laughs> ไม่มีอ่างนะครับ
อันนี้คือที่ ขี้ครับ
<laughs> เป็นชักโครก แล้วตรงนี้เอาไว้แต่งตัว
แต่งตัว แต่งตัวตรงนี้ครับ
แต่งตัวมืดๆตรงนี้เหรอครับ
จิ๊จือ
จืดๆ
ทุกคนคะทุกคนเห็นผมไหมคะ ผมจะนั่งแล้ว กระจกใบใหญ่
ไหน เอาไว้ทำอะไร
ดูครับ
ดูว่าตอนนี้ทัดฟันกำลังจะหลุดหนึ่งอัน แย่เลย
แย่
นู่น
กำลังจะไปดูสระว่ายน้ำนะครับ
ไปใส่ว่ายน้ำเหรอครับ
แต่มืดนะครับ
สระว่ายน้ำตอนมืดเนี่ยนะ
ครับสวยหรือเปล่า
สวยปะล่ะ
เดี๋ยวขอดีดนิ้ว
ปิ้ง
ดีดนิ้วเหรอ
เหรอ
ทำได้แม่น
อืมให้แม่นเลยเหรอ โอ้ยนี่เราจะไปไหนกันเนี่ย
ไม่ผิดจริงนะครับ เดี๋ยวคุณต้อง นี่ไงครับได้ใส่
ระวังรถนะครับ มีรถไหมลูก
ดูที่ประตูก่อน มีไหม
อันนี้ลองสอนมองซ้ายมองขวา
มองซ้ายมองขวา
ไม่มีก็เดิน
เดิน
เก็บไปแล้วลูก ติมเขาเก็บไปแล้วนี่ทัศ
ใช่ไหมจริงเก็บแล้วตอนแรกอยู่ตรงนี้
อันนี้เขาปิดแล้วนี่ลูก
เล่น
เมื่อกลางวันทัดเล่นมาแล้ว
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากินข้าวเสร็จเราค่อยมาเล่นกันใหม่นะ
ครับ
ตอนนี้เขาปิดแล้ว
อันนี้ก็ปิดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา ฮะ
เอาไงนะ
เอาเอาแบบ
เอาแบบไหนเอาแบบไหน
เอาแบบไหน
เอาแบบพอขึ้นห้องไปนอนแล้วชาร์จแบตตัวต่อปอปี
ครับ
แล้วก็นอนพอเช้าแล้วค่อยมาถ่ายที่พัทเทสไลเดอร์
อ๋อ อ้าว ต้องกินข้าวก่อนสิ
ได
กว่าทัดจะตื่น
้
โอ้โห เก้าโมงจะตื่นหรือเปล่าเนี่ย เขากินข้าวเก้าโมงนะ
อะไรนะครับ
เขากินข้าวตอนเก้าโมงนะ
เก้าโมง แต่ถ้าตื่นตอน
สิบโมง
สิบโมง
อดกินข้าวเลยนะ <laughs> อด อดแน่ๆ <laughs> เลขอะไรลูก ทัดครับ ห้องเราเลขอะไรครับ
ตอบเลย
ห้องเราเรียกอะไร
สี่สองสี่
อันนี้เราจะเดินไปไหนอ่ะ
เลยนะเนี่ย เลยนะเนี่ย
ใช่เหรอ ไม่ใช่ นี่มันเลขอะไร เฮ้ย ใช่ไหม ไป
ทัดจำแม่นเลย
จำแม่นเลย
มือทัดก็ยังมองเห็น
โอ้ยนี่อะไรเนี่ย
ฟังสนุกสนุก
อยากได้แม่
เข้ามาแล้ว จบครับแล้ว เข้ามาแล้วครับ
ครับ
ใช่ไหมนี่ห้องของทัศน์ใช่ไหม
เนี่ยครับ
คืนนี้ทัศน์นอนที่นี่ใช่ไหมครับ
นะคะ เสื้อผ้าขนมก็มีนะคะ
เสื้อผ้าขนมแล้วไม่มันรกอย่างเงี้ย รกจังเลยของของใครเนี่ย
เดี๋ยวสวัสดีครับ
นี่เราจะไปไหนอะทัศน์ครับ
เราจะไปกินข้าวค่ะพอกินข้าวเสร็จเดี๋ยวค่อยมาถ่ายกันอีกทีนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็ต้องไปเล่นน้ำ
แล้วไง อืม
ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วไปเล่นน้ำนะครับ
ครับ อันนี้เราจะเดินไปไหน
เนี่ย เดินไปกินข้าวเลยครับ
เดินไปกินข้าวเหรอครับ
ครับ
โอ้นี่ที่ไหนเนี่ย
ก็เหมือนเดิมนะครับตก
กระจกเลยเหรอ
มินนะครับ
โอ้แล้วนั่นคือใครอะทำไมมีทัศน์อีกคนอยู่ในนั้นน่ะ <laughs> มันเป็นกระจกเหรอ ถึงแล้ว ห้องอาหาร อุ้ยมีตัวอะไรอยู่อีกแล้วเนี่ย
คนเต็มเลย แต่มาตรงนี้ ตัว
ค่ะ
ตัว
ข้างในเต็มนั่งข้างนอก
ต้องนั่งนอก ครับ นั่งตรงไหน
หาดิหา
ไปนั่งดูดิดูน้ำมีไหม
สวัสดี ตอนนี้เราก็มากินอาหารเช้ากันนะคะ พนักงานแจ้งว่าข้างในโต๊ะเต็ม ก็เลยต้องมากินข้างนอก นี่บรรยากาศข้างนอกเนาะ ร่มเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินโซนข้างในนู้นนะคะเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
เจ้าครับ
อ่า
สวัสดีค่ะคุณนัทชาขออนุญาตนะคะ
สวัสดีค่ะ นี่ที่พนักงานมีมาเสิร์ฟอาหารด้วยเป็นโกโก้ช็อกโกแลต
โกโก้ช็อกโกแลตนะครับ
โกโก้ช็อกโกแลตเรารับมากี่ที่ สองที่
สอง
เพราะว่าปะปีไม่รู้กินได้หรือเปล่า
แพงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ปีจะแพ้วอฟเฟิลไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ ก็เลยเอามาสองที่ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทัดจะกินด้วยหรือเปล่า
พ่อ พ่อก็ไม่รู้ พ่อพ่อก็บอกว่าแพ้ขนมปังกับ กับเป็น แพ้ขนมปัง กับน้ำตาล
น้ำตาลไม่แพ้หรอกแบบปีกินโค้กเยอะมาก อ่า นี่โกโก้โกโก้
โคโค่เป็นแปะ
เดี๋ยวเอาไปให้ทัดดูก่อน
โคโค่ เอา ครับมีสระว่ายน้ำด้วยครับ
เอาไว้น้ำอะไรของเด็กเหรอ
ครับ
ไหนอะ นี่เหรอ
สไลเดอร์ด้วย
มีสไลเดอร์ด้วยเหรอ ครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเล่นลูก
ทุกคนดูนี่นะคะนี่คือสไลเดอร์มาดูกันนะครับ นี่นะคะคือสไลเดอร์
<laughs> โอ้โหแค่เนี้ย <laughs> อืม ตัวอะไรลูก
ตัวอะไรก็ไม่รู้
ลามิเตอร์
ตัวอะไรผสมกับอะไร
ตัวอะไรอะลูก
ตาย
กระต่ายเหรอ ไหนตัวอะไรอีกมีไหม
เดินมา
ไม่มีแล้วคะตรงนี้เขาเอาป้ายไว้ทำไม
ไปนู่นเดินไปนู่น
ต้องเดินไปเลย
โอ้ย เจออีกไหม หมดแล้วมั้ง
มันเจอตัวหนึ่งแล้ว มันเจออีกแล้ว
อ๋อ หุย วันนี้ตัวอะไรเนี่ย ตัวเม่นเหรอ
กบแม่
เม่นเหรอ
ดูดิ
ปลาอีเต้า
ตัวเดียวกันนู่น
โผล่มาจาก
นู่นน่ะนู่นน่ะ ไปนั่งตรงนู้นไปเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ไปนั่งข้างกัน ตอนนั้นเขาดูเศร้านะ
เขานั่งอยู่คนเขาอยู่คนเดียว
เหงาแน่ๆเลย
กัดตูดทัดเลย
สีฟ้าช่วยด้วย
ว้ายโดนลุมเหรอ
โดนล ม
<laughs> โดนลุมเลยเหรอ
โดนลม
โอ้โหโดนลุมตายตาย
ถ้าเจได้ตัวหนึ่งแล้วนะหมามีเจได้สองตัวใช่ไหม
อืม
ถ้าเจได้ตัวหนึ่งแล้ว
ตัวอะไร บาร์คินฮอน
มาทิ้งทองครับ
โอ้ยมันซ่อนอย่างนี้เหรอต้นไม้ใจนี่หมดแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
<laughs> ต้นไม้ ปิดหมดแล้ว ทำอะไรโพรงกระต่ายเหรอ โอ้โห
เอ้าเจออีกตัวหนึ่งละอันฉันเจอตาฉันเจอตีนะ
อ่า ไปดูนู่นตรงนู้นตรงนู้นเอาตรงนู้นก่อนเลย
ยาช่างแล้ว
นี่ตัวนี้ทำไมมันกางปีกได้ด้วยเหรอ
คอง
โอ้เต็มเลยเจอ เจอเต็มเลย
พัดน่าเจอได้ห้าตัวนะมามีเจอแค่สองเองของเท่าสี่
อืม นู่นน่ะ
เนี่ยเดินทางนี้เลยเหรอ
ไอ้ท้องเลย
เดินทางนี้ได้เลย
มันตัวนี้คือตัวอะไร
Butterfly
ไฟ ไฟ
สแกนเหรอสแกนหาเหรอครับ
เรียนหาอะไร
สแกนหาเหรอ
เจอแล้ว
เจออีกแล้วเหรอ